ถึงบอกนะครับว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะครับผลประโยชน์ใครผลประโยชน์มันสวก็มองอ้าวเฮ้ย นะมานำเสนออะไรแบบนี้นี่มากระทบภาพลักษณ์สวทุกวันนี้สวก็โดนสังคมตำหนิอยู่แล้วว่าไม่ได้ทำงานทำการ คอยแต่เชียร์ลุงอย่างเดียว นะครับนะและนี่จะมาแก้รัฐธรรมนูญ นะและให้สวไปยกมือให้จากรัฐธรรมนูญปราบโกงกลายรัฐธรรมนูญขี้โกงไปสวบอกกูไม่เอาด้วยละนะไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็ พูดหยาบๆกันไปสวทุกวันนี้ก็โดนสังคมตั้งคำถามว่าขี้เหร่อยู่แล้ว นะขี้เหร่อยู่แล้วอ่ะแล้วยิ่งไปแก้มาตรา144กับ185ยิ่งขี้เหร่ใหญ่ให้สสสวเข้าไปแทรกแซงแต่งตั้งโยกย้ายได้ต่อไปอยากจะได้ผู้กำกับโรงพักไหนก็ยกหูไปผบ.ตร.เฮ้ยโรงพักนี้ของกูนะ เอาพวกกูขึ้นเป็นผู้กำกับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่ผมจะพูดเรื่องคุณเอ๋ปารีณาเนี่ยนะครับเสร็จศึกฆ่าสมพล เอ๋หลั่งน้ำตาเลยนะครับเมื่อวานนี้คุณเอ๋ปารีณาหลั่งน้ำตา ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับแล้วก็ไม่ซ้ำเติมคุณเอ๋นะครับเพราะว่าเธอเป็น นะสุภาพสตรี ตอนนี้เธอก็ได้รับผลกระทบอะไรต่างๆเยอะแยะทั้งคดีความ คดีบุกรุกป่าเธอก็ถูกดำเนินคดีอยู่ในชั้นอัยการ คดีผิดจริยธรรมร้ายแรงเธอก็อยู่ในศาลฎีกาก็ ก่อนอื่นเราก็จะไม่กระทืบซ้ำคุณเอ๋ก็ขอแสดงความเสียใจ กับคดีความแล้วก็กรรมเวรต่างๆที่คุณเอ๋กำลังรับอยู่เมื่อวานนี้แกก็ร้องไห้ ปกติแกก็จะเป็นคนหน้าละลื่นอารมณ์ดีกันแน่กันแหนชาวบ้านครับแต่ช่วงหลังนี่แกก็ต้องแกโดนมรสุมเยอะ ตั้งแต่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ ศาลฎีกาสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะถูก นะยื่นร้องว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย นะครับก็เป็นคนแรกเลยประเดิมรัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยของลุงตู่เนี่ย ก็น่าสงสารนะครับ นะครับนะตอนนี้ก็ ช่วงรับกรรมรับเวรไปนะนี่ก็ เมื่อวานนี้ก็มีดราม่าเธอก็โพสต์รัวๆเลย อัดนะไม่เอ่ยชื่อใครแต่ก็เป็นที่รู้กันก็คือคุณวิรัตประธานวิป พรรคพลังประชารัฐ นะ พลัง นะครับแกบอกว่าแกไม่ได้เป็นเด็กในสังกัด ของนายวิรัตประธานวิป นะครับก็แล้วแต่จะอยู่ในสังกัดหรืออะไรเลยไม่รู้ นะครับ นะแฉกันไปแฉกันมานะตัวเองอะไรมีอะไรพูดถึงอะไรพลังฟุตซอล นะพอบอกฟุตซอลก็ต้องนึกถึงคุณวิรัต ลูกชายเป็นรัฐมนตรีก็คุณวิรัตเมียเป็นสสเป็นอะไรก็ นะครับ พูดทำนองเหมือนว่าคุณวิรัตได้ประโยชน์ลูกชายก็ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีตัวเองก็เป็นประธานวิป นะ ในพรรครับปากแล้วจะให้ตำแหน่งเอ๋ ทำไมผู้หลักผู้ใหญ่นะ ทำไมไม่รักษาคำพูดแปลความแล้วเป็นแบบนั้น ถ้าที่ผมฟังจากเธอให้สัมภาษณ์ทำนองว่าเอ๊ะผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกแล้วว่าจะดูแลเอ๋ นะเอ๋ก็ทำประโยชน์ให้พรรคเยอะแยะ นะเวลาใครวิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่ลุงป้อมวิจารณ์พรรคเอ๋ก็ออกหน้าออกตา นะยืนยกมือขึ้น นะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 420 จุกรู ที่ผ่านมาเนี่ยเอ๋ก็ นะเป็นหัวหอกหัวรบ ให้กับพลังประชารัฐรักลุงตู่ลูกลุงป้อม เหตุใดวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐ นะถึงไม่รักษาคำพูด นะ ประธานวิปคุณวิรัตทำไมไม่ให้ตำแหน่งประธานอนุกรรมาธิการเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญนะครับอนุกรรมาธิการเนี่ย มันมีสิทธิ์ในการที่จะแบบได้คุยกับ อธิบดีกรมต่างๆนะเรื่องงบประมาณน่ะคิดดูมีโอกาสได้คุยใกล้ชิดกับอธิบดีต่างๆที่จะได้งบประมาณตำแหน่งนี้ตำแหน่งสำคัญนะครับ นะทำไมเอ๋ถึงร้องไห้อ่ะเพราะมันสามารถจะคุยกับอธิบดีคนนั้นคนนี้ได้นะเรื่องงบประมาณเนี่ย นะมันสามารถ ประชิดตัวได้นะตำแหน่งนี้ใครๆก็อยากเป็นน่ะ นะเพราะว่าแต่ละกรมจะได้งบประมาณเนี่ยก็ต้องผ่านนะประธานอนุเนี่ยแหละครับต้องมีโอกาสได้เข้าถึงตัวต่อตัวได้ มีโอกาสได้คุยกับผู้มีอำนาจสูงสุดของกรมอะเรื่องงบประมาณอะเรื่องเงินน่ะ เพราะนั้นใครๆก็อยากเป็น นะเอ๋ไม่ได้เป็น นะทั้งที่ นะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนและบรรดาลุงทั้งหลายในพลังประชารัฐก็รับปากแล้วว่าเอ๋ควรจะได้สุดท้ายเอ๋ไม่ได้ นะเอ๋ก็เลยใส่ใหญ่เลย นะไม่เอ่ยชื่อก็รู้ว่าเนี่ยนะครับท่านวิรัต นะครับนะว่าท่านวิรัตก็ได้เป็นประธานวิป ลูกชายได้เป็นรัฐมนตรีเมียเป็นอะไรอะไรว่าไปนะครับนี่แหละครับก็คุณวิรัตก็ตอบโต้มาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ปล่อยกันไป นะผมได้มีโอกาสได้คุยกับแหล่งข่าว ในพรรคพลังประชารัฐก็พอจะรู้อะไรบ้างแต่ก็จะมาเล่าแบบ นะครับกว้างๆกลางๆแล้วกัน คือผมได้คุยกับคนในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเรื่องคุณเอ๋เนี่ยนะเขาก็บอกว่าคุณเอ๋เนี่ยแก ก็ฟาดงวงฟาดงาเขาไปทั่วพูดง่าย นะคนที่เขาอยากจะดูแลบางครั้งเนี่ยเขาก็ นะ ก็เกิดความรู้สึกอะไรแปลกๆขึ้นมานะครับนะเพราะว่าคุณเอ๋เนี่ยแกก็ ถ้าแกไม่พอใจใครเนี่ยแกก็จะเป็นคนตรงไปตรงมานะแกเป็นคนกล้าพูดกล้าทำแกเป็นนักเรียนนอกไง ลูกคนรวยมีฐานะ พ่อเป็นรัฐมนตรีฐานะโอ้โหเป็นลูกคนรวยอ่ะคุณเอ๋ นะครับ แหล่งข่าวในพลังประชารัฐทั้งหลายๆคนก็บอกว่าคุณเอ๋ต้องรอ เมื่อถึงเวลาก็จะได้ตำแหน่งเองคุณเอ๋อาจจะ รอไม่ได้หรือเปล่า นะครับ เพราะว่าคุณเอ๋ก็เป็นคนเป็นลูกคนมีสตังค์ไม่ใช่ลูกคนจนนะคุณเอ๋เนี่ย ก็ไม่เหมือนนักการเมืองคนอื่นๆที่มาจากดินจากหญ้าจากอะไรต่างๆ เขาก็รอคอยได้ นะครับนะอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง นะครับก็ว่ากันไปงานนี้คุณเอ๋ก็ใส่ พลังประชารัฐเต็มที่ นะ เคยช่วยเหลือพรรคมาเคยดูแลลุงตู่เคยดูแลลุงตั้มวันนี้ เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าสูงขุนพล ถูกดำเนินคดี อาญาบุกรุกป่า นะเอาตัวจะไม่รอด ถูกดำเนินคดีที่ศาลฎีกาผิดจริยธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ มีใครเหลียวแลไหม นะ ต่อสู้เป็นปากเป็นเสียงออกมาปกป้องพรรคตลอดเวลาแต่วันนี้ทำไมไม่มีใคร ดูแลหนูเลย <laughs> นะครับเธอถึงพูดไปสะอื้นไปนะครับนี่ครับ อันนี้ก็น่าสงสารเธอนะเพราะว่าเธอก็ต่อสู้นะครับเป็นปากเป็นเสียง นะเป็นขุนพลคนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐประกอบไปด้วย3ขุนพล1ไพบูลย์นิติตะวันโอ้โห ศิระเจนจาคะ ปารีณาไกรคุป3ทหารเสือ3ขุนศึกแห่งพลังประชารัฐจุกรู วันนี้ทำไมไม่มีใครดูแลหนูเลยเนี่ยนะเนี่ยพูดแล้วแปลอย่างนั้น นะรับปากไปแล้วประธานอนุก็ไม่ได้ นะมันเกิดอะไรขึ้น นะบอกว่าหนูถูกดำเนินคดีมีมลทิน นะนี่ผมแปลสรุปมานะครับที่ฟังแกให้สัมภาษณ์นะ ว่าหนูถูกดำเนินคดีมีมลทิน นะประธานวิปมีคดีหรือเปล่า คนในพรรคหลายคนมีคดีไหม นะ นะหลายคนมีคดีไหม ศิระมีคดีไหม นะอันนี้ว่านะ เลขาธิการพรรคมีคดีไหมนะครับผู้กองมนัสว่าเลยนะ หลายคนในพรรคก็มีคดีเยอะแยะมากมายทำไมมีตำแหน่งได้ ทำไมเอ๋ มีคดีแล้วมีตำแหน่งไม่ได้แล้วคนอื่นทำไมมีตำแหน่งได้ศิระเจนจาคะ ประธานการวิการกฎหมาย นะวิรัตก็มีคดี นะแล้วก็ ท่านผู้กอง มนัสเลขาธิการพรรคคนใหม่ก็มีคดีทุกคนหลายๆคนก็มีคดีเยอะๆแต่ทำไมทุกคนมีตำแหน่งได้แต่สำหรับเอ๋นะ <laughs> ทำไมไม่ให้ตำแหน่งกับเอ๋เลย <laughs> นะครับนี่คือสิ่งที่เธอแบบรู้สึกว่าเอ้ยมัน ไม่เป็นธรรมกับเธอหรือเปล่า นะครับคนในพรรคก็บอกว่าตำแหน่งมันมีจำกัดเอ๋ต้องรอคอย นะไม่ใช่นึกอยากจะได้อะไรก็ได้ นะต้องรู้จักรอเอ๋ต้องรอต้องดูตำแหน่งมันมีน้อย นะครับ ต้องมีระเบียบวินัยนะถึงเวลาเดี๋ยวหัวหน้าพรรคลุงป้อมเขาจัดให้เองต้องมีระเบียบวินัย นะการอยู่ในพรรคต้องมีระเบียบวินัยคนในพลังประชารัฐเขาว่างั้นต้องมีวินัยครับ นะครับหัวหน้าพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคเขาว่าไงก็ต้องตามนั้นต้องรอนะ จะออกมาโพสต์มาให้สัมภาษณ์รัวๆอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ นะครับเอ๋ก็บอกไม่ใช่อย่างนั้นเอ๋ทำเพื่อพรรคมานะทำไมวันนี้ไม่ดูแลกัน เสร็จศึกฆ่าขุนพลหรือไม่โอ้โหนะครับนี่แหละปัญหาภายในพรรคนี่มันเริ่มหนักเข้ามาแล้ว สถานการณ์ตอนนี้นะครับ นะคุณเอ๋ก็มองว่าตัวเองคงจะไม่มีประโยชน์แล้วเพราะถูกดำเนินคดีอาญา อาจจะไม่รอดหรือเปล่านะแกคิดมากว่าพรรคคงจะดูแล้วถ้าทางไปไม่รอดต้องติดคุกติดตารางหรือไม่ โดนศาลฎีกาอีก ถ้าทางจะไม่มีประโยชน์ต่อพรรคหรือไม่นะ นี่คุณเอ๋ก็แกคิดมากไปว่าสงสัยแกใกล้จะติดคุกแล้ว อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าจะหมดอนาคตหรือเปล่าตอนนี้ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ทำอะไรไม่ได้เข้าสภาใหญ่ก็ไม่ได้ห้องประชุมใหญ่เดินเข้าไปไม่ได้เพราะ ศาลสั่งห้าม ปฏิบัติหน้าที่สสแต่เป็นกรรมาธิการได้แต่เท่าที่ผมทราบนะครับ จริงหรือเท็จยังไงไม่รู้แหล่งข่าวจากพลังประชารัฐบอกคุณเอ๋ก็ยังเป็นกรรมาธิการ งบประมาณอยู่นะ เพียงแต่ไม่ได้เป็นประธานอนุกรรมาธิการงบประมาณซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญ ที่สามารถจะคุยกับหัวหน้าส่วนราชการได้โดยตรงเรื่องงบประมาณ นะสอบถามอะไรต่างๆอะไรต่างๆได้นะเท่าที่ทราบเนี่ยกรรมาธิการเนี่ยจะมีอนุประมาณ10อนุหรือไม่ประมาณนี้นะครับ นะเพราะมันสำคัญนะงบประมาณนะ กรมนี้จะได้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยสสที่เป็นประธานอนุนี่มันมีส่วนในการที่จะพูดคุยอะไรต่างๆนะ ตำแหน่งสำคัญนะ อธิบดีต้องเกรงใจเลขาธิการต้องเกรงใจใครๆถึงอยากจะเป็นกับตำแหน่งนี้มันมีผล นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับดูได้ว่าคุณเอ๋เนี่ยแกจะแฉในพรรคพลังประชารัฐเพิ่มเติมไหมหลังจากการพลาดตำแหน่งประธานอนุกรรมาธิการที่เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญเรื่องเงินเรื่องภาษีเรื่องเงินงบประมาณแผ่นดินโอ้โหเรื่องใหญ่ได้มีโอกาสคุยกับอธิบดี นะครับเป็นเรื่องสำคัญ นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะ คราวนี้ในพลังประชารัฐก็ยังเหลือขุนพลอีก2คนคือศิระเจนจาคะกับไพบูลย์นิติตะวัน2คนนี้ก็ทำเพื่อพรรคครับ นะใครจะด่าจะว่าจะชัง ก็ช่างหัวมันครับ2คนนี้คุณไพบูลย์ก็เหมือนกันแกพลีชีพเพื่อพรรค คราวนี้แกก็เจ็บหนักฮะแต่แกก็ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคแกก็เจ็บหนักฮะไปเสนอเกี่ยวกับเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไปทำมาโดนสวคว่ำหน้าแหก ไพบูลย์หน้าแหกเลยนะครับอันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจนะครับว่าเนี่ยครับนี่ก็เป็นหนึ่งขุนพลก็ หนักเลยนะครับปรากฏว่าโดนคว่ำ นายกก็ออกมาค้านเรื่องแก้เก้ออะไรไอ้มาตรา144กับ185นะที่ว่าจะไปแก้ให้สสสวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับงบประมาณแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการได้นายกบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้รัฐธรรมนูญของกูนี่ฉบับปราบโกง นะ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับ สนับสนุนคนโกงนายกบอกไม่ได้ไม่ได้แล้วพลังประชารัฐเสนอเข้าไปแล้วก็แหกครับ และสุดท้ายโดนครับ โดนสวเขาไม่เอาด้วยครับ นะจากรัฐธรรมนูญปราบโกงจะกลายเป็นรัฐธรรมนูญสนับสนุนคนโกงลุงตู่ก็ไม่เอา สวก็ไม่เอาครับคว่ำหมดครับ13ร่างเหลือร่างเดียวคือร่างของประชาธิปัตย์ เอาเรื่องเดียวคือ บัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบเลือกตั้งแค่นั้นเองไพบูลย์ก็งานนี้ก็โอ้โห แหกอยู่ แต่เห็นได้ข่าวเขาบอกว่าไพบูลย์อาจจะได้รับการปูนบำเหน็จไหมจากพลังประชารัฐเพราะก็เป็นขุนพลหนึ่งที่บาดเจ็บไป นะพรรคตัวเองเสนอแต่ปรากฏว่านายกไม่เอา นะหักดิบเลยสวคว่ำเลยโอ้โหเนี่ยครับถึงบอกนะครับว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะครับผลประโยชน์ใครผลประโยชน์มันสวก็มองอ้าวเฮ้ย นะมานำเสนออะไรแบบนี้นี่มากระทบภาพลักษณ์สวทุกวันนี้สวก็โดนสังคมตำหนิอยู่แล้วว่าไม่ได้ทำงานทำการ คอยแต่เชียร์ลุงอย่างเดียว นะครับนะแล้วนี่จะมาแก้รัฐธรรมนูญ นะและให้สวไปยกมือให้จากรัฐธรรมนูญปราบโกงกลายรัฐธรรมนูญขี้โกงไปสวบอกกูไม่เอาด้วยละนะไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็ พูดหยาบๆกันไปสวทุกวันนี้ก็โดนสังคมตั้งคำถามว่าขี้เหร่อยู่แล้ว นะขี้เหร่อยู่แล้วอ่ะแล้วยิ่งไปแก้มาตรา144กับ185ยิ่งขี้เหร่ใหญ่ให้สสสวเข้าไปแทรกแซงแต่งตั้งโยกย้ายได้ต่อไปอยากจะได้ผู้กำกับโรงพักไหนก็ยกหูไปผบ.ตร.เฮ้ยโรงพักนี้ของกูนะ เอาพวกกูขึ้นเป็นผู้กำกับ นะ แล้วถ้าพวกเองเป็นผู้กำกับแล้วเนี่ย แล้วถึงเวลาถ้าเองทำผิดแล้วผู้กำกับจะจับเองไหมก็เป็นพวกเดียวกันยกตัวอย่างง่ายๆเอาสั้นๆงบประมาณให้เนี่ยกรมนี้ว่าจะได้งบประมาณนะเกี่ยวกับเรื่อง นะน้ำเรื่องดินเรื่องลงทุนทำถนนเอาลงจังหวัดกูซะทั้งที่จังหวัดกูนั้นยังไม่มีความจำเป็นก็สามารถดึงได้ก็แทรกแซงได้หมด แทรกแซงงบประมาณแทรกแซงแต่งตั้งโยกย้ายก็ นะก็กลับไปเหมือนเดิมก็คือกลายว่าตำรวจก็ต้องไปอยู่ใต้อุ้งเท้านักการเมือง ข้าราชการต้องไปอยู่ใต้อุ้งเท้านักการเมืองเพราะสามารถเลือกผู้ว่าได้นายอำเภอได้ ผู้กำกับได้ คนของกูทั้งนั้นเวลากูทำผิดอะไรต่างๆเข้าไปงานกูรอดหมดเพราะตั้งแต่ตำรวจ อัยการ นะผู้ว่าในอำเภอพวกกูหมด งบประมาณกูอยากจะทำอะไรก็ได้ตัดถนน ทางควายเดินเข้าหมู่บ้านเข้าบ้านกูก็ได้ที่ดินกูก็ได้ได้หมดครับจะย้ายเสาไฟฟ้า จะขุดลอกคลองแถวบ้านกู จะพัฒนา ตั้งศูนย์ราชการใกล้ๆที่ดินกูที่ดินกูจะได้มีราคาแพง นะทำได้หมดถ้าเกิดว่ามีสามารถแทรกแซงงบประมาณได้ แต่งตั้งโยกย้ายจะย้ายใครมาเป็นผู้ว่าก็ได้นายอำเภอก็ได้ ปลัดก็ได้ นะหัวหน้าส่วนราชการได้หมดคือถ้าแก้รัฐธรรมนูญแบบนี้มันก็กลายเป็นว่าเป็นรัฐธรรมนูญขี้โกง ไม่ใช่รัฐธรรมนูญกับปราบโกงอันนี้ก็เล่าให้ฟัง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูชาติสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้คือที่ เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูชาติ สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน